สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องของบริษัท BWX Technologies หรือที่เรียกสั้นๆว่า BWXT กันนะครับ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราได้มาเนี่ย ทั้งบทวิเคราะห์ รายละเอียดธุรกิจผลประกอบการต่างๆ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือกลไกสำคัญของ BWXT แล้วทำไมถึงน่าจับตามองเป็นพิเศษในยุคนี้ที่พลังงานนิวเคลียร์กำลังกลับมามีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะพอเราเห็นว่าราคาหุ้นเขาพุ่งขึ้นตั้ง 85%ในปีเดียวเลยนะครับ แถมยังมีโครงการน่าสนใจอย่างโปรเจกต์เพเลอีก ที่ว่าเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบเล็ก ๆ ที่เคลื่อนที่ได้ด้วย น่าสนใจมากๆครับ มาเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มจากโครงสร้างธุรกิจก่อนเลยนะคะ รายได้หลักๆของ BWXT เนี่ย มาจากกลุ่มที่เรียกว่า Government Operations ก็คือการทำสัญญากับหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐค่ะ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม แล้วก็กระทรวงพลังงาน รวมถึงโปรเจกต์พิลี่ที่พูดถึงเมื่อกี้ อันนี้เป็นโครงการพัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก แบบเคลื่อนที่ได้สำหรับเอาไปใช้ภาคสนามเลยนะคะ มูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญเลย ตรงนี้ถือเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ค่ะ ที่สร้างความมั่นคงให้กับบริษัทเขา
อ๋อครับ คือการมีสัญญาระยะยาวกับภาครัฐ โดยเฉพาะกับกองทัพเรือนี่เองสินะครับ ที่หลายคนมองว่ามันเป็นเหมือนปราการหรือ moat ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ BWXT เพราะว่าการจะเปลี่ยนผู้รับเหมาในโครงการที่เกี่ยวกับความมั่นคงสูง ๆ แบบนี้มันคงไม่ง่ายเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความได้เปรียบสำคัญมาก ๆ ของเขาเลย นอกจากนั้นนะคะ BWXT เขาก็ยังมีอีกกลุ่มธุรกิจคือ Commercial Operations อันนี้จะเป็นการผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญให้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ทั่วไป เช่น พวกเครื่องกำเนิดไอน้ำ ถังปฏิกรณ์ แล้วก็มีเชื้อเพลิงยูเรเนียมเสริมสมรรถนะต่ำหรือ LEW ด้วยค่ะ รวมถึงพวกบริการด้านเทคนิค การตรวจสอบ แล้วก็การจัดการกากนิวเคลียร์ต่างๆ เรียกว่าทำค่อนข้างครบวงจรเลยนะคะ ในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์
โห ครบวงจรขนาดนี้ แล้วในตลาดนี่มีใครเป็นคู่แข่งโดยตรงเขาบ้างไหมครับ
หลักๆ ก็จะมี Westinghouse Electric กับ Holtec International ค่ะ คือทำธุรกิจคล้ายๆ กันเลย ผลิตชิ้นส่วนให้บริการด้านนิวเคลียร์เหมือนกัน แต่ว่าทั้งสองบริษัทนี้ยังเป็นบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์อยู่นะคะ เป็น private company ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ BWXT ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีความได้เปรียบอยู่บ้าง ในแง่การระดมทุน หรือข้อมูลที่โปร่งใสกว่าสำหรับนักลงทุนนะคะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วกระแสความสนใจเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ที่เหมือนจะกลับมาแรงอีกครั้ง อย่างข่าวล่าสุดที่ Amazon ไปเซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ Talen Energy อันนี้มันส่งผลต่อภาพรวม หรือว่าต่อ BWXT โดยตรงยังไงบ้างครับ
ข่าวแบบนี้จริง ๆ เป็นสัญญาณบวกต่อทั้งอุตสาหกรรมเลยค่ะ มันสะท้อนว่าพลังงานนิวเคลียร์เริ่มถูกมองเป็นทางเลือกพลังงานสะอาดที่ สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลดีต่อผู้เล่นหลักๆ อย่าง BWXT อยู่แล้ว ก็จะเห็นได้จากราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมา อย่างที่ว่านะคะ แล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองในเชิงบวกค่ะ โดยเฉพาะโอกาสจากเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กหรือ SMRs ที่เป็นโรงไฟฟ้าแบบสร้างได้เร็วกว่า ยืดหยุ่นกว่าโรงไฟฟ้าใหญ่ ๆ แบบเดิมๆ แล้ว BWXT เขาก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนมีแต่โอกาสเลยนะครับ ทั้งความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาล มีเทคโนโลยีที่เป็นผู้นำ แต่ว่าการที่ต้องพึ่งพารัฐบาลมากขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่บ้างไหมครับ แล้วก็เรื่องราคาหุ้นที่ขึ้นมาสูงมาก อันนี้มันสะท้อนความกังวลอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือเรื่องการพึ่งพิงงบประมาณจากภาครัฐเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หรือมีการตัดลดงบประมาณด้านกลาโหมขึ้นมา ก็จะกระทบกับรายได้ของ BWXT โดยตรงเลย อีกประเด็นก็คือเรื่องการแข่งขันค่ะ ถึงแม้ Westinghouse กับ Holtec จะเป็น private แต่ก็ยังถือว่าเป็นคู่แข่งที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ด้านความปลอดภัย แล้วก็การยอมรับของสังคมต่อนิวเคลียร์ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
ครับ แล้วเรื่องมูลค่าหุ้นล่ะครับ ที่ว่าสูง
ค่ะ ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือเรื่องมูลค่าหุ้นหรือ valuation คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ อัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PE ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 56 เท่า ซึ่งมันสะท้อนความคาดหวังของตลาดที่สูงมากๆมากๆ ต่ออนาคตของ SMR แล้วก็พวกเทคโนโลยีนิวเคลียร์สำหรับอวกาศด้วย ที่ BWXT ถูกมองว่าเป็นตัวเต็ง แต่มันก็เป็นราคาที่นักลงทุนต้องจ่ายสำหรับความคาดหวังนั้นนะคะ ซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอื่น ๆ พอสมควรเลย
อ๋อ หมายความว่านักลงทุนที่สนใจ BWXT ตอนนี้ ก็ต้องเชื่อมั่นมาก ๆ ในศักยภาพการเติบโตระยะยาว ของพลังงานนิวเคลียร์ยุคใหม่ แล้วก็ต้องยอมรับความผันผวนจากปัจจัยด้านนโยบาย รวมทั้งยอมรับการประเมินมูลค่าที่ค่อนข้างสูงในปัจจุบันให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โดยสรุปก็คือ BWXT เนี่ยเขามีจุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ นะคะ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีนิวเคลียร์ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับภาครัฐ อันนี้เป็นจุดแข็งหลัก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญความท้าทายจากความไม่แน่นอนเรื่องนโยบาย การแข่งขัน แล้วก็แรงกดดันจากมูลค่าหุ้นที่สูงอยู่แล้วด้วยค่ะ
ครับผม โอ้โห วันนี้ได้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ งั้นผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราๆท่านๆ ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ ว่าในสมการที่ดูซับซ้อนระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย นโยบายของรัฐบาล และก็ความเชื่อมั่นของตลาด ที่กำลังขับเคลื่อน BWXT อยู่นี่เนี่ย การพัฒนาที่เป็นรูปธรรมในด้านไหน ไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าแบบก้าวกระโดดของ SMR หรือว่าการได้สัญญาใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์สำหรับอวกาศ ที่จะเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญที่จะบ่งชี้ได้ชัดเจนที่สุดแหละครับว่า มูลค่าหุ้นที่ดูสูงลิ่วของบริษัทในวันนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วจริง